กลับมาช่วงที่2นะครับกับรายการข้ามขอบฟ้ากับกษิต ภิรมย์นะครับในช่วงแรกเนี่ยเราก็คุยเรื่องราวของการปล่อยหรือว่าหย่อนมาตรการคว่ำบาตรที่สหรัฐอเมริกามีกระต่อประเทศคิวบา มีเวลาประมาณสัก 60 ปีเนี่ยนะครับตอนนี้ก็หย่อนลงมาแล้วนะครับแล้วก็ต้องดูต่อไปว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไรแต่ก็ดูแนวโน้มนะว่าน่าจะเป็นผลกระทบที่ดีต่อพี่น้องชาวคิวบาเนี่ยนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มีการประชุมเรียกว่าการประชุมใหญ่
ครับ
ของกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ครับ
นะครับที่อยู่ริมแม่น้ำโขงที่เรา
ครับ
มีเชื่อมนี่ก็คือ สายเชื่อมนั่นคือแม่น้ำโขง
ครับ
ที่จะเชื่อมตั้ง 4-5 ประเทศของเรานะครับและมีประเทศจีนเข้ามาด้วย
ครับ ครับ
ในตรงนี้นะครับก็จะเรียกว่าการประชุม GMS Greater แม่โขง
ครับ
Sub Regional Summit นะครับขอไปในตรงนี้
Summit นะฮะ หรือ Sub Regional นะฮะ Sub Regional Summit นะฮะ
ครับ ในตรงนี้นะครับก็จะขออนุญาตถามคุณกษิตนิดหนึ่งนะครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้
ครับ
เป็นการประชุมทุกปีใช่ไหมครับสำหรับประเทศตรงนี้มันแตกต่างกับประเทศในอาเซียนอย่างไรนะครับหรือมันคือประเทศในอาเซียนอยู่ดีครับ
แม่น้ำโขงนี่มี6ประเทศ
ครับ
นะครับก็คือจีน พม่าเวียดนามลาว กัมพูชาแล้วก็ไทย
ครับ
นะฮะ แล้วก็ กรอบของการร่วมมือแม่น้ำโขงเนี่ยว่าด้วยแม่น้ำโขงมี2กรอบด้วยกัน
ครับ
อันหนึ่งก็คือที่เรียกว่า Lower แม่โขง
ครับ
Commission คือการร่วมมือกันระหว่างประเทศของแม่น้ำโขงตอนล่าง
ครับ
นะอันนี้ก็ประกอบด้วยไทย ลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนาม
ครับ
อันนี้เป็นการร่วมมือที่มีมานานแล้วในยุคตั้งแต่ในยุคสงครามเย็นก็แล้วกัน
ครับ
โดยได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติ
ครับ
นะครับต่อมาเมื่อสงครามเย็นหมดไป แล้วก็จีนเริ่มเปิดประเทศพม่าเองก็เริ่มเปิดประเทศคลายความเป็นรัฐบาลทหาร
ครับ
ก็ได้มีการประชุมตกลงกันเมื่อสัก10กว่าปีมาแล้วนะฮะ20 ปีว่า จะให้มีการร่วมมือกันทั้ง6ประเทศลุ่มแม่น้ำโขง
ครับ
ที่เรียกว่า GMS หรือว่า Greater แม่โขง Sub-Region หรือว่าอนุภูมิภาค แม่น้ำโขง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการประชุมสุดยอดผู้นำเข้าใจว่าทุก2ปี
อ๋อครับ
นะครับอันนี้แล้วก็ เพราะฉะนั้นมันก็มีต้องเข้าใจซะก่อนว่าต้องมี2กรอบ
ครับ
นะฮะ ไอ้กรอบที่เรียกว่าโลแม่โขงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเทคนิค
อืม
นะครับของการรักษาสิ่งแวดล้อมดูแล
อืม
ชุมชนนะฮะแล้วก็มีการพูดจากันบ้างในเรื่องของการเดินเรือ
ที่อยู่สองฝั่งของแม่น้ำใช่ไหมครับ
การสองฝั่งแม่น้ำแล้วก็การดูแล
ครับ
พันธุ์ปลาอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ว่ากันไปมีมานานแล้ว
ครับ
แต่ว่าสำหรับไอ้ GMS 6 ประเทศที่มีพม่ากับจีนเข้ามาก็เป็นของค่อนข้างจะใหม่นิดนึง
คือบวกใช่ไหมครับหรือว่ารวมกัน
บวกจีนไม่ต่างหากครับเป็นสององค์กรไม่
เอาต่างหากครับอ๋อครับครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรง
อ๋อครับครับ
นะครับอันนั้นเป็น อันที่หนึ่งคราวนี้ในการประชุมที่ประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเข้าใจว่าพฤหัสศุกร์ 18 19 ธันวาคมที่ท่านนายกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เป็นประธานนั้น
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นการถือว่าเป็นการประชุมใหญ่แล้วก็เป็นการประชุมที่ค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่าที่สำคัญก็คือว่ามีการยืนยันกันในการที่จะร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาการเชื่อมโยง
ครับ
ระหว่างกันที่เกี่ยวกับการสัญจรไปมา
ครับ
เป็นสำคัญนะฮะ แล้วก็จะมีการร่วมมือทางด้านเทคนิคแล้วก็การที่จะ มีงบประมาณของส่วนกลาง
ครับ
แล้วก็งบประมาณของแต่ละประเทศนะฮะในการที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็จะมีการเชิญชวนทางภาคเอกชน
อืม ครับ
ให้เข้าร่วมด้วย
ครับ
นะฮะก่อนหน้านี้ไม่นานคือเมื่อสิ้นปีเมื่อเดือนตุลาคม
ครับ
2-3 เดือนที่ผ่านมานั้นก็ผู้นำ ของ เอเชียแปซิฟิกแล้วก็รวมทั้งประเทศ6ประเทศนี้ด้วย
ครับ
ก็ได้มีการตกลงกันโดยการริเริ่มของจีน ที่จะมีการจัดตั้งธนาคาร เพื่อการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเพราะฉะนั้นมันก็มีกองเงินที่จีนจะเป็น
ครับ
โต้โผใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นการยืนยันกันในเรื่องของเส้นทาง
อืมครับ
ที่จะเชื่อมโยงที่เรียกว่า North South คือจากจีนลงมา
อืม
เข้าสู่ไทยแล้วก็แน่นอนมันก็จะไปเชื่อมกับที่เหลือ ที่เป็นส่วนของอาเซียนคือมาเลเซียสิงคโปร์ต่อไปนะฮะแต่ว่าในส่วนที่เกี่ยวกับ6 ประเทศนั้นฮะต้นเทศนี่มันก็จะมีหนึ่งก็คือ
ครับที่ออกจะต้นน้ำจนถึงปลายน้ำอืม
ทางรถไฟที่จะลงมา
ครับ
ก็มีการตกลงกันว่าจะทำบันทึกความเข้าใจกัน
ครับ
นะฮะว่า รถไฟจากจีนมาผ่านลาวเข้า มาที่หนองคาย
ครับ
แล้วก็จะลงมาที่โคราชนะฮะลงไปแล้วอันหนึงก็จะลงไปที่มาบตาพุด
ครับ ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งก็จะตีเข้ามาที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันกันอันที่สองคือการอำนวยความสะดวกของการข้ามเขตแดน
ครับ
ซึ่งมันก็มีข้อตกลงว่าโดยการข้ามเขตแดนของ6ประเทศอันนี้อยู่
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เขาได้ให้สัตยาบันแล้ว ยังเหลือไทย ที่ต้องเร่งให้สัตยาบัน
ครับ
และเข้าใจว่าท่านนายกประยุทธ์ได้ยืนยันกับที่ประชุมว่าจะเร่งการให้สัตยาบัน
ครับ
นะมันก็จะมีการ ความอำนวยความสะดวกว่าด้วยพิธีการทางด้านศุลกากร ทางด้านตม.ทางด้านกักกันพืชนะฮะแล้วก็ชนิดจำนวนรถอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้มันมีความสะดวกหรือที่เรียกว่าไอ้ single อะไรฮะ stop single service คือหมายความพิธีการทางศุลกากรใช้เอกสารอันเดียวตู้คอนเทนเนอร์อันเดียววิ่งทะลุ
อืม
3-4 ประเทศ
ครับ
กันไปได้ไม่ต้องเปิดแล้วปิดอีกอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็จะมีการร่วมมือกันในเรื่องของการในพัฒนาบุคลากร
ครับ
ด้วยนะครับแต่ผมมีข้อสังเกตว่ามักจะพูดกันในเรื่องของกายภาพที่เกี่ยวกับบนบก
อืม ครับ
ข้ามแม่น้ำโขงรวมทั้งการจะเพิ่มการสร้างสะพานด้วย
ครับ
นะครับแต่ไม่ได้พูดกันว่าแล้วจะบริหารจัดการลำน้ำโขงอย่างไร
นั่นน่ะสิครับ
นะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกใจ
ครับ
มันเสมือนกับว่าจีนอุบเรื่องไว้
อืม
ไม่อยากจะบอก อีก5ประเทศว่าต้นน้ำเนี่ยต้นแม่น้ำโขงนั้น ได้สร้างไปกี่เขื่อนแล้ว
นั่นน่ะสิครับเพราะว่า
นะฮะนั่นอันที่หนึ่งกับอันที่สอง
มัน ครับ
แม่น้ำย่อยที่ไหลลงแม่น้ำโขงในส่วนของจีนนั้นจีนทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าผู้นำอีก5ประเทศไม่กล้าถามจีน
อืม
นะกลัวอิทธิพลจีนเพราะตอนนี้จีนยิ่งใหญ่แล้วก็เงินเยอะเหลือเกินเอาไปโปรยแจกไว้ทั่วไปหมด
ครับ ครับ
นะกับอันที่สองก็คือว่าจีนเองก็ ใหญ่แต่ไม่โปร่งใส
ครับ
อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ครับ
นะมันต้องมาพูดกันซะให้หมดว่ามันมีกี่เขื่อน
ใช่ครับ
ตั้งแต่ต้นน้ำในเมืองจีนไปจนถึงที่ปากน้ำที่เวียดนามส่วนใต้
เพราะมันมีอยู่ยุคหนึ่งที่นักวิชาการ NGO หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสื่อมวลชนเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็จะให้ความสนใจในเรื่องนี้ครับว่า
ครับฮะ
คือที่ทางประเทศจีนเนี่ย
ฮะ
จะสร้างหรือไม่สร้างอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่มีแนวโน้ม
ครับฮะ อืม
มี plan ว่าจะสร้างเขื่อนใหญ่
อืม
เขื่อนใหญ่เริ่มหลายเขื่อนที่จะเหมือน control เรื่อง flow ของน้ำนะครับ
ครับฮะ
ผมก็ไม่ทราบว่าตอนนี้มันเป็นจริงหรือไม่จริงครับ
อ๋อไม่เป็นจริงฮะเขามีหลายเขื่อนแล้วนะฮะอันที่หนึ่งและสองลาวก็มีแล้วก็ที่เป็นปัญหาอยู่ก็ที่อะไรไสยบุรี
ครับ ครับ ถูกครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นความกันอยู่
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ ผู้นำประเทศ คือตัวท่านนายกประยุทธ์เองต้องทบทวนเรื่องนี้เพราะว่าการที่ท่านเป็นเจ้าภาพประชุม
อืม ครับ
GMS ไปเมื่อ 7-8 วันที่แล้วเนี่ย
ครับ
ข่าวที่ออกมาคือเรื่องของรถไฟกับถนนหนทางและสะพาน
ถูก
แต่ผมยังไม่ได้เห็นสักคำหนึ่งที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการ ลุ่มแม่น้ำโขงตลอดสาย
ครับ
ทั้งในเรื่องของการสร้างเขื่อนบนลำแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำย่อยที่ไหลลงมานั่นเป็นประเด็นหนึ่งที่จะต้องมีความโปร่งใส
ครับ
ของทุกประเทศโดยเฉพาะจีนลาว
ครับ
ที่แล้วก็พม่าที่อยู่อะไรฮะที่อยู่ต้นน้ำนะโดยเฉพาะลาวกับจีนนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองก็คือการสัญจรไปมา
ครับ
นะครับจะไปทำลายเกาะแก่งเพื่อจะให้เรือวิ่งสะดวกมันก็ไม่ได้
ครับ
นะฮะมันต้องอาจจะต้องสร้างแค่อะไรประตูน้ำนะฮะเพื่อให้เรืออะไรเข้ามาอยู่ในประตูน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำขึ้นมาเป็นชั้นๆไปได้โดยที่ไม่ทำลายเกาะแก่งอันนี้ก็ต้องมาตกลงกันว่าจะมีกี่ประตูน้ำ
อืม ครับ ครับ
ขนาดของเรือ นะครับใหญ่หนักเท่าไหร่ท้องแบนท้องลึกอะไรแบบนี้นะฮะไม่เกิน
อืม ครับ
2,000 ตัน 3,000 ตันหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเรือระหว่างทางจะทำยังไงบ้าง
อืม
การรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงนะฮะชายฝั่งทั้งหมดนะฮะไม่ให้มีการขุดทรงขุดทรายไปทำการก่อสร้าง
ครับ
การรักษาพันธุ์ปลา
ครับ
กุ้ง
อืม
ทั้งหลายจะยังไง
ครับ
ใช่ไหมปลาบึกมันก็เป็นของที่หายากมีค่าเป็นของสงวนเนี่ยจะทำกันยังไง
ครับ
นะฮะแล้วไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันต้องมาทำไอ้สถิติของน้ำที่มาได้มาจากหิมะ
ครับ
จากภูเขาหิมาลัย น้ำที่ได้มาจากฝน
ครับ
นะฮะเท่าไหร่ต่างๆเหล่านี้แล้วก็ดูซิว่าถ้าเผื่อจีนจะสร้างสัก10เขื่อน
อืม
ลาวสร้างอีก3เขื่อนเนี่ย ไทยเขมรแล้วก็เวียดนามจะมีน้ำ
อืม เหลือไหม
เหลือไหมแล้วก็น้ำที่จะเพิ่มจากฝนที่จะตกลงใน3ประเทศเนี่ยสามารถที่จะไปชดเชยน้ำที่จะถูกกักอยู่ที่
ครับ อืม
จีนและลาวไล่หรือไม่
ครับ
อันนี้ผมค่อนข้างจะแน่ใจว่าไม่ได้มีการพูดจากัน
ครับ
และผมถือว่าเป็นความผิดพลาดนะของที่ประชุมของผู้นำทั้ง6ที่ไม่เอาของจริงมาพูดกันบนโต๊ะ
ครับ อืม อืม
ก็ขอถือโอกาสนี้กราบเรียน ท่านนายกแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
กระทรวงพลังงานกระทรวงเกษตรกระทรวงสิ่งแวดล้อม
ครับ
ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจะต้องเอาของจริงมาพูดให้ประชาชนฟังว่าท่าทีของไทย
ครับ
ในส่วนที่เกี่ยวแม่น้ำโขงที่มันติดชายแดนไทยกับลาวนั้นมากน้อยอย่างไร
ครับ
สองเรามีท่าทีอย่างไร ต่อการสร้างเขื่อน
ครับ
เหนือน้ำขึ้นไปนอกชายแดนไทย
อืม
นะฮะและเราจะร่วมมือกับประเทศปลายน้ำโดยเฉพาะกัมพูชา
ครับ
เวียดนาม3ประเทศเนี่ยอย่างไร
ครับ
ในการที่จะพูดจากันด้วยภาษาเหตุด้วยเหตุผล
อืม
กับลาวแล้วก็โดยเฉพาะกับรัฐบาลจีน
แต่ทีนี้คนก็อาจจะถามกลับไปนะครับว่าแล้วคือเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับเขาอาจจะถามกลับไปว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น
ฮะฮะ ครับฮะ ครับฮะฮะ
วันนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีต่อเนื่องมา
ฮะ
กี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไปนะครับ
ครับฮะฮะ
เขาอาจจะถามกลับไปนะครับว่าอ้าวแล้วคุณกษิตเอง
ฮะ ฮะ
ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ในยุคของนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ
ครับ ฮะฮะ
ตอนนั้นเรามีท่าทีอย่างไรและเราต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ไทยอย่างไรครับ
ก็เราก็เคยจัดประชุมเป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้พูดแล้วในที่ประชุม
ครับ
น่าจะมีหลักฐานอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศ
ครับ
นะฮะว่าได้พูดจาอะไรกันบ้าง
ครับ
ทั้งที่เป็นทางการแล้วก็ที่ไม่เป็นทางการ
ครับ
แล้วก็การแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับต้นน้ำ
ครับ
แม่น้ำโขงในประเทศจีนแล้วได้มีการพูดกันชัดเจนฮะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีความต่อเนื่องกัน
ครับ
แล้วผมก็อยากจะวิงวอนพี่น้องชาวไทยกันอะไรทั้งหมดว่าตอนนี้เราดูเกรงอกเกรงใจจีน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวก็พอเราขายข้าวไม่ได้ขายมันสำปะหลังขายยางพาราไม่ได้ก็ไปขอความช่วยเหลือจากจีนมันก็เลยทำให้เราถูกปิดปาก
ครับ
นั่นก็เป็นอันหนึ่งส่วนอันที่สองก็คือมันก็ผมก็ไม่ค่อยจะ พอใจเต็มที่ที่จะถ้าเปิดจีนเข้ามาเอารถไฟมาให้เรา
อืม
แล้วเราจะต้อง ขาย เขาไม่ได้ใช้เงินสด
ครับ
สำหรับค่ารถไฟแต่ว่าจะใช้หยาดเหงื่อของเกษตรกร ที่จริงแล้วในยุคสมัยนี้เราต้องการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจีนจะเอาหัวจักรรถไฟมา
ครับ อืม
ต้องถามว่าชิ้นส่วนกี่ชิ้นส่วนในหัวจักรรถไฟที่สามารถที่จะผลิตที่ประเทศไทยได้ เพราะอุตสาหกรรมเราพัฒนามาถึงขั้นที่จะ
ครับ
ผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำคัญได้สองตู้รถไฟทั้งหมด
ครับ ครับ
น่าจะผลิตที่ประเทศไทยได้ ไม่ใช่ต้องมาจากเมืองจีนทั้งหมดเพราะมันไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีสูงถึงขนาดนั้น
ถูก
ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวรางมากน้อยแค่ไหนที่จะทำหมอนไม้
ครับ ครับ
นะที่จะทำไอ้ต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ที่เขาเรียกว่า signaling equipment เครื่องอะไรฮะไฟเขียวไฟแดงสัญจรไปมาทั้งหมดก็ส่วนใหญ่ผลิตในประเทศไทยไหมภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
อืม ครับ
offset program
อืม
หมายความว่าถ้าเผื่อรถไฟของจีนทั้งหมดมีมูลค่า สมมุติว่า100 ล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ
เราก็ถามว่าภายใน100 ล้านเหรียญสหรัฐนั้น 30 ล้านเหรียญนี่ผลิตในเมืองไทยได้ไหม
ครับ
ไม่ต้องมาทั้งหมด 100%จากเมืองจีน แทนที่จะเอา ยางพาราหรือว่ามันสำปะหลังอะไรไปแลกผมคิดว่ายางพารามันต้องเอามาผลิตเป็นสินค้าอุตสาหกรรม
ครับ อืม
มันสำปะหลังเอามาเป็น อะไรครับพลังงานเชื้อเพลิง
ครับ
ได้นะครับอันนี้มันจะได้มีมูลค่าเพิ่ม มากกว่าแล้วก็นอกจากนั้นแล้วไอ้ที่เรียกว่า
อืม
offset program ที่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็จะทำให้เราพัฒนาอุตสาหกรรมทางด้านการรถไฟ
ครับ
แล้วการสื่อสารของการรถไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย
อืม ครับ
แล้วเราก็มีความสามารถเพราะตอนนี้เราก็เก่งกล้าในเรื่องของการผลิตรถยนต์ประกอบรถยนต์
ถูกต้องครับ
แล้วทำไมเราจะเริ่มอะไร shift เลื่อนไปในทางรถไฟไม่ได้
อืม ครับ
แล้วเราไม่ได้พูดกันแค่เส้นเดียวจากหนองคาย
ใช่ครับ
ลงมาที่ตรงภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกของไทย
ครับ
นะฮะมันยังมีเส้นจากเชียงใหม่เชียงรายลงมา แล้วจากกรุงเทพที่จะลงไปถึงปะดังเบซา
ถูก
และอีก2 East West Corridor
ครับ
จากเวียดนามข้ามไปพม่า
ครับ
นะครับ ทางตอนกลางของพม่า แล้วก็จากเขมรข้ามเมืองไทยเข้าไปทางตอนใต้ของพม่า มันยังมี East West Corridor
ครับ ใช่ครับ
อีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับที่เราสามารถที่จะ พัฒนาอุตสาหกรรม
ครับ
ชิ้นส่วนรถไฟได้ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ ผู้ชำนาญการฝ่ายวางแผนของประเทศไทยจะเป็นที่สภาพัฒน์
ครับ
หรือว่าที่กระทรวงอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งสภาอุตสาหกรรม น่าจะได้กราบเรียนท่านนายกประยุทธ์
ครับ ครับ
ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเพราะเป็นโอกาสในการที่เราจะพัฒนาในเมื่อเราเป็นศูนย์กลางการคมนาคม
ครับ
ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วเราจะมัวแต่แลกข้าวกับรถไฟอยู่อย่างนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องอะฮะ
จะถามนิดหนึ่งนะครับว่า จำได้ไหมครับว่าตอนที่ท่านคุณกษิตเนี่ยเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมครับแล้วเราก็เคยมีข้อตกลงทางรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมีข้อตกลงกับจีนที่จะทำเรื่อง High Speed Railway อย่างนี้นะครับ
ครับ ฮะ
แล้วพอรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเนี่ยก็รื้อฟื้น
ครับ
แล้วไม่ได้รื้อฟื้นลบทิ้งแล้วก็ทำใหม่
ทำอีกเส้นหนึ่งนะ
ทำอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะครับ
ครับครับ
แล้วตอนนี้กลับมาเหมือนกับเซ็นข้อตกลงกับจีนใหม่อีกรอบหนึ่ง
ก็ทำอีกเส้นหนึ่งเหมือนกัน
แต่ไม่ได้เป็นการรื้อฟื้นเส้นทางเดิมใช่ไหมครับ
มันก็ทำเส้นใหม่ขึ้นมาอีกเส้นคือไอ้เส้นที่ลงไปที่จากหนองคายลงไปที่มาบตาพุด
อ๋อครับ
ก็ไม่ได้อยู่ในรัฐไม่ได้เป็นข้อคิดที่เริ่มที่รัฐบาลอภิสิทธิ์แล้วก็ไม่มีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์อันนี้เป็นเส้นใหม่
ครับ ครับ อืม
นะคราวนี้อยู่ดีๆบอกว่าขีดกับจีนมาในการประชุมเมื่อ10 วันที่แล้วบอกว่าจะขีดจากหนองคายลงมาที่มาบตาพุดด้วยผ่านทางโคราชลงมาแล้วก็ถามบอกแล้วมีการศึกษาเบื้องต้นหรือเปล่า
ครับ ครับ นั่นน่ะสิครับ
ณวันนี้ก็ไม่เห็นมีใครมาบอกพวกเราเป็นประชาชน65 ล้านคนว่าเส้นจากหนองคายลงมาที่มาบตาพุดคือต่อมาจากลาวแล้วต่อมาจากจีนเนี่ย
ครับ
จะมีผู้โดยสารกี่คน
ใช่ครับ
และจะมีสินค้ากี่ตู้คอนเทนเนอร์รถไฟ
ครับ
แล้วสินค้าที่จะใส่ทั้งขึ้นทั้งล่องเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
มันอยู่ดีๆมีการตกลงบอกจะทำได้ไปทำ MOU บันทึกช่วยจำกันแล้วว่าจะเป็นเส้นนี้
ครับ ครับ
แต่ผมคิดว่าเพื่อความโปร่งใสจะต้องมีที่เขาเรียกว่า pre-feasibility study กับ feasibility study การศึกษา
อืม
เบื้องต้นและก็การศึกษาเบื้องต้นนี่ออกมาซะก่อนเกี่ยวกับปริมาณของผู้คน
ครับ
แล้วก็ปริมาณของสินค้าที่จะขน
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้เรือที่จะเอาสินค้ามาถ่ายที่มาบตาพุดเพื่อจะขึ้นไปที่เมืองจีนเนี่ย
ครับ
เรือมาจากไหน ข้ามแปซิฟิกมาหรือข้ามมหาสมุทรอินเดียมาแล้วเป็นสินค้าอะไร
อืม ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่
อืมอืมครับ
มีตัวเลขข้อมูลออกมาเลยแล้วมันเป็นเรื่องของสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำ
ครับ
สองเป็นสิ่งความของความโปร่งใสด้วยคือจะมาออกข่าวแล้วมาฮือฮากันบอกว่าจะมีเส้นทางตกลงแน่นอนแล้ว
ใช่ ใช่
มันผมว่าไม่เป็นการเพียงพอฮะผมคิดว่ารัฐบาลท่านประยุทธ์ต้องทำการบ้านมากกว่านี้และอันนี้เป็นงานของข้าราชการประจำที่การรถไฟที่กระทรวงอุตสาหกรรมที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมซึ่งตัวเลขาธิการสภาพัฒน์ก็เป็นรัฐมนตรีช่วย
ครับ ครับ ครับ
คมนาคมมันยิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องเอาตัวเลขและความโปร่งใสมาแฉวางบนโต๊ะให้ประชาชนได้เห็นได้ฟัง
ครับ ครับ
ครับ
ถือว่าวันนี้นะครับก็เป็นตอนสุดท้ายของรอบปีนี้นะครับก็ด้วยเรื่องของคิวบาเรื่องของ
ครับ นะฮะ
แม่น้ำโขงเรื่องของ รถไฟความเร็วสูงนะครับในตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการปิดท้ายในสองของปีนี้นะครับ
ครับฮะ ฮะ ฮะ ครับ
ด้วยเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดในรอบปีนี้นะครับที่เราแชร์กันหลายเรื่องทีเดียวนะครับก่อนที่จะกลับกันในวันนี้นะครับก็จะขอถือโอกาสตรงนี้นะขอให้คุณกษิตเนี่ยอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนรายการทุกท่านก่อนได้ไหมครับ
ฮะก็ ก่อนอื่นเลยนะฮะขอให้สุขภาพดี สองขอให้มีกำลังใจฮะ เราเป็นคนไทยที่มีขีดความสามารถมีสติปัญญาเก่ง แต่ว่าขอให้เราร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะนำพาประเทศนะฮะให้พ้นกับไปความขลุกขลักทางด้านปากท้องประจำวัน แล้วก็ร่วมมือกันเพื่อจะสร้างความเป็นเลิศ ความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติ แล้วก็ขอแถมท้ายให้ผู้นำ ที่อยู่ในอำนาจณวันนี้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ร่วมทำงานเพื่อประเทศชาติเป็นสำคัญ แล้วก็ฟังประชาชนสักนิดนะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ สุขภาพดีอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
และจะถือโอกาสตรงนี้นะครับหลังจากที่คุณกษิตอวยพรตรงนี้แล้วนะครับในนามของทีมงาน ข้ามขอบฟ้ากับกษิต ภิรมย์นะครับทีมงานของฟ้าวันใหม่ทุกคนนะครับขอขอบคุณคุณกษิตนะครับที่มาเป็นผู้รู้ให้กับเรานะครับในทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแฟนรายการที่ดูรายการเราทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับขอลาทั้งคุณกษิตกับแฟนรายการในพร้อมกันนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ